สวัสดีครับวันนี้ผมจะมากิน ขนมจีบปูอัดนะครับผมโอ้โหแกะกล่องกันเลย แกะกล่องจอมคิวฮิตเออ เออ ฝั่งที่สอง เออ ฝั่งที่สาม เออ โอเคเรามากินได้เลย ไม่ต้องใส่ผักไม่ต้องใส่น้ำจิ้มอ่ะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วขี้เกียจใช้มือเออขี้เกียจใช้ช้อนกินมูมามเลย
มุมมามเลย
อ้าวฟังดูอ่าวโทรศัพท์ล่ะ อ้าวฟังดูเสียงกิน อืม อืม อืม
เห็นแค่เงาผมบ่ใส่
อืม อืมอร่อย อืมมูมามเลย <laughs> ตามด้วยผัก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  อืม
บ่ได้นี่ยัง
อืม
แซ่บบ่
ค่ะอืม อืม
ไปแต่อยากมาใส่นกคน
อืม ไม่ไม่ใช่กินก็ก็อร่อยอร่อย อืม
อ๋อยังอยู่จ้า
อืม อร่อยอ่ะ อือหือ
กินยามันนอนได้อยู่เด้ ถ้าบ่ได้กินนอนบ่ได้เลยปวดมือ
ไม่กินพวกอันนี้ลงไป ดีอยู่เด้อ
บ่มันสิบ่รู้ว่ามันสิ
โอ้แซ่บมากคุณแซ่บมาก
แต่ว่ากินอันนี้น่ะ บ่ได้กินนอนก็บ่ได้มื้อน่ะมันเบิด
อืมอืม หมดแล้วอืมอร่อยมาก
ซื้อไปให้ยายคิวอยู่
อือหือ
มันมันเป็นอะไร
อืม
จังสิได้ค่ะส่งผัก
นี่มันนี่เท่าไหร่จ้ะ
อืม
สิ้นเดือนมันก็
บอกแม่บอกเขาว่าก่อน
บอก
นี่คน หัวฝากมาก อืม
กินอันนี้
บอกสั่งเจียว
เออแพงแบบของใจ
หามัน
ที่ประจังเพิ่นมัน
เอาฝนตกอืม เอาแค่
กินอันนี้ แด่แล้วก็
ประแดกขนาดยายนิ้วว่ามันบ่ถือเจ้าเห็นบ่ มันเข้มเราบ่กินได้มันไปฮอดพุ่นมันดับมันเหม็นขมบ่ซั่น
มันที่ติดตก
จังเหลวเพราะว่ามันเข้มมันขมแล้วว่ะ คือบอกคือเก่าจ้ะ แต่แล้วแม่บ่ซื้อ
ที่ตลาด
ซื้อน้ำใหญ่มันว่าคือเก่า
อืมอ่ะอ่ะอร่อยดีฮะ อ่ามากินอันต่อไปกันเลย <laughs> กล่องใหม่ฮะโอ้แกะสองกล่องแล้ว แซนด์วิชเหลือไว้สองกล่องเอาไว้กินตอนเที่ยงนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาโชว์กันแซนด์วิชให้ดู อืม อืม มา ฮะ รอบนี้ไม่กินผักแล้วเลอะมือ เอาช้อนเอาช้อนไว้ข้างหน้า ผักไว้ข้างหน้ามูมาอย่างเดียวเลยทีนี้
มันสิมินได้จังเด็ก ไป
อ่ะ
แดกออกเข้ม
แล้วก็
เอานั่นใส่
ว้า
ของ
ใช้มือเลยใช้มือ อืม
ไม่หยัง
นุ่งเลยอย่าง
อืม
กินเบิ้ลห่อนึงอีกหรอ อ๋อ
อืม อร่อยนะฮะ
มาแดดออกแดดไม่ใช่มันหอม
เข้มแล้วว่ะบอกคือเก่า ว่าคือบอกอันเก่าว่าซั่น แล้วว่าแม่ซื้อ
เออ
อือหือ
ที่มันเป็น ที่
โรยด้วยหอมเจียวนะครับทุกท่านอืมอร่อยมาก
เทียม
ฮะ อ๋อ ก็ยังก็ก็ยังมีมีมีหมูอยู่อยู่อยู่ข้างในแหละ โรยโรยโรยหน้าด้วยกระเทียมเกลียวนะทุกคนอร่อยมาก <laughs> อันสุดท้ายคำใหญ่ๆจัดให้หนักๆไปเลย <laughs> อืม อือหือ อืม อุ้ย สำหรับคลิปนี้ผมก็จบเพียงเท่านี้แหละนะครับสำหรับคลิปหน้า พบกับผมเกรียงได้ใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ